นี่ คิดยังไงกับหน้าฉันตอนนี้บ้างล่ะน่าเกลียดน่ากลัวมากใช่ไหมน่าสมเพช <laughs> เหลือเชื่อใช่ไหมล่ะตอนแรกกะจะขยี้อีโอนะแต่กลับโดนขยี้ความปรารถนาซะเอง ตั้งใจจะทำให้อีโอนะไม่ได้เป็นนางแบบอีกสุดท้ายกลายเป็นตัวเองที่เป็นนางแบบต่อไม่ได้ <laughs> นี่มันน่าขำจริงๆนะ <laughs> น่าหัวเราะนะ <laughs> นี่ หัวเราะสิ อากินักกี้ผู้น่ารักดุจนางฟ้าเจ้าหน้าอัปลักษณ์ถึงเพียงนี้เชียวนะ ลืมตาดูสิเอ้าน่าเวทนาหรือเปล่า
ขอสักทีอากิระ
ความผิดของเธอนั่นแหละ เพราะสู้แพ้เธอไง หน้าฉันถึงได้กลายเป็นแบบนี้ เมื่อเป็นแบบนี้ ฉันจะทำให้เธอกับเธอแล้วก็อีโอนะหน้าตาอัปลักษณ์เหมือนฉันให้หมดทุกคนเลย
พวกเธอทำอะไรกันนะ หยุดเดี๋ยวนี้นะ พวกเธอรออยู่ที่นี่แหละอย่าไปไหนนะ
ไปกันเถอะรูโกะ ไม่ได้ตามมาใช่ไหม ดีแล้วล่ะ
ไม่ดีเลย สักนิดเดียว คุณอากิระพูดถูก คุณอากิระเป็นแบบนั้นเพราะฉัน
รูโกะ ถ้าไม่ปรารถนาอะไรแล้วก็รีบถอนตัวซะตอนนี้เถอะรูโกะ ถอนตัวซะถ้าเกิดอะไรขึ้นกับรูโกะยายจะเสียใจเอานะ
ไม่ใช่ฉันคนเดียวยูสุกิก็ด้วยแหละ ถ้าเกิดยูสุกิแพ้ขึ้นมาคนในครอบครัวก็จะ นั่นสินะคาสกิคุงก็จะทุกข์ใจ
ฉันจะไม่ถอนตัว
ยูสุกิเห็นสภาพคุณอากิระแล้วไม่ใช่เหรอ
ฉันไม่กลายเป็นแบบนั้นหรอก
อะไรกันทำไมล่ะ
รูโกะ ขอโทษนะที่ทำให้เป็นห่วง
ยูสุกิ
แต่ฉันหยุดแค่นี้ไม่ได้แล้วล่ะ ฝันที่ฉันเคยตัดใจว่าไม่มีทางสมหวังแน่ ตอนนี้ฉันมองเห็นมันอยู่ข้างหน้านี่เอง เราเลิกเป็นเพื่อนกันเถอะนะ ฉันจะเป็นเด็กสาวนิรันดร์ ถ้ายังอยู่กับฉันต่อ ความทรงจำเศร้าๆก็จะคอยทรมานรูโกะตลอดไป
เดี๋ยวก่อน
ขอโทษนะ
รอเดี๋ยวยูสุกิ
รุโกะ ที่ผ่านมาฉันสนุกมาก ที่รัดผมอันนั้นน่ะฉันจะดูแลเป็นอย่างดี
ยูสกิ
ตอนเดินสวนกันคราวหน้า เธอจะเจอฉันคนใหม่แล้วฉันที่จะกลายเป็นคนรักของคาสึกิ
รุโกะ หายไปไหนมาเนี่ย ถ้าจะกลับดึกก็ติดต่อที่บ้านด้วยซิ
ไม่ใช่เรื่องของพี่สักหน่อย
เฮ้ย พี่อาจจะไม่เกี่ยวอะไรด้วยนะ แต่ว่า ห้ามทำให้ยายเป็นห่วงเด็ดขาดเลยนะ รุโกะ
ยายอยู่บ้านงั้นเหรอ
รีบๆกลับไปหาซะสิ
กลับมาแล้วค่ะ
กลับมาแล้วเหรอจ้ารูจัง โอ้หนาวจังเลยนะ เมื่อกี้นี้ยายกำลังทำเหล้าหวานอยู่พอดี คิดว่ารูจังต้องบ่นหนาวหนาวกลับมาแน่ๆเลยล่ะ อ่ะเข้ามาข้างในสิมะ อืม
ทำไมยายถึงไม่ถามอะไรเลยล่ะ
ไว้ถึงตอนที่รูจังอยากจะเล่า อยากเล่าเมื่อไหร่ก็ค่อยเล่าก็ได้นะ
รู เหล้าหวานอร่อยหรือเปล่า หลับแล้วเหรอ ทามะนะ ชอบตอนที่รูสนุกสนานกับ battle มากๆ แต่ว่า ไม่ชอบเห็นรูโศกเศร้า หรือเสียใจเลย
อรุณสวัสดิ์คาสกิ
เออ ยูสุกิเป็นคนทำเหรอ
ใช่แล้ว ถ้านึกจะทำก็ทำได้อยู่แล้ว ของแค่นี้เอง
อ๋อ
อ้าวซุปก็มีนะ
โล่งอกไปที
เรื่องอะไรเหรอ
พอกลับมาก็เห็นเธอหลับไปแล้ว ก็เลยคาใจน่ะ
ผู้หญิงคนไหนก็มีวันแบบนั้นกันหมดแหละ จำเอาไว้ให้ดี
<laughs> เอาแต่ใจจังนะ
อ้าวรีบกินซะ รีบกิน
อืม ทานแล้วนะ อืม โห อร่อย
<laughs>
ตอนทำ French toast คราวก่อนยังออกมาไม่สุกดีเลยแท้
ก็นะ ฉันชอบลุกลี้ลุกลนนี่นา ทำอะไรก็ลนลานประจำ พอลองใจเย็นๆ รอจังหวะเหมาะๆ แล้วตัดสินใจได้ถูกเวลา ฉันก็ไม่ลังเลแล้วทำได้สำเร็จเอง
ๆงั้นเหรอ
นัดเพื่อนไว้เหรอ
อ้ออืม แต่ไปแป๊บเดียวก็กลับ
เข้าใจแล้ว คืนนี้จะทำกับข้าวรอไว้
จริงเหรอ เอ๊ะเอาอะไรดีนะ เมื่อเช้าก็กิน French toast ไปแล้ว
อุด้งแกงกะหรี่
อุด้งแกงกะหรี่อะ
<laughs> ฉันรู้ทุกเรื่องของคาสกิหมดเลยนะ จะบอกให้
อ่า อึ๊บ งั้น ฉันไปก่อนนะ
เดินทางดีๆล่ะ ฮิโตเอะขอโทษนะ แต่ฉันจะไม่มีวันเป็นแบบเธอแน่นอน ฉันจะครอบครองความปรารถนาให้ได้
ยินดีต้อนรับครับ
อันนั้น คุณเป็นคนเขียนเหรอคะ ใช้วิธีนั้นตามหาคู่ประลอง ไม่อันตรายเกินไปหรือไงคะ
ก็คงจะจริงค่ะ
ฉันยังไม่เท่าไหร่ แต่ selector คนอื่นอาจจะโกรธเอาก็ได้ ขนาดรูลิกของฉันเองยังทักว่าแปลกเลย
ค่ะ จะสู้แบบไร้ประโยชน์ต่อไปก็เสียเวลาเปล่าๆ อยากตัดสินให้จบๆตรงนี้จังเลย
เอ๊ะ
ถ้าชนะรอบนี้ ความปรารถนาของฉันจะสมหวัง
ท่าทางมั่นใจจังเลยนะคะ ก็ได้ค่ะ เริ่มกันเลย
Open
Open
ฉันน่าจะเป็นฝ่ายได้เริ่มก่อนละ
เอ๊ะ
ทำไมกันนะ วันนี้ฉันรู้สึกต่างไปจากปกติ
ยูสกิ
ลุยกันเถอะ คุณฮานายโยะ
สมกับที่มั่นใจขนาดนั้น
ฉันผิดพลาดมาตลอด ถูกทำให้เชื่อว่าตัวเองผิดพลาดมาตลอด ความรักที่ไม่สมควร
ถ้าอยู่กับเธอมากเกินไปคาสกิคุงก็น่าสงสารแย่
ความรู้สึกที่ไม่สมควร
สุดยอดความว่าบาปวิปริตเลย
สเปลรอยล้อแห่งการพิพากษา สร้างความเสียหายโดยตรง ไม่ใช่เรื่องผิดอย่างแน่นอน พลิกมันให้ดู โลกที่ไม่ยอมรับความรู้สึกของฉัน ฉันจะพลิกมันกลับให้หมด แล้วฉันจะอยู่เคียงข้างคาซึกิ
ยูสกิ
เฮ้ยแพ้แล้วอ่ะ
คาซึกิคุงเก่งจังเลย
เฮ้ย สู้ไม่ได้จริงๆเลยนะเนี่ย <laughs> ดีละต่อไปตาฉันบ้าง
ฉันไม่แพ้นายหรอกนะ
นี่ดูเด็กให้ฉันหน่อยได้ไหมอ่ะ
ได้สิ เออเลือกสีแดงเหรอ
เออเพราะซิกนี่อัญมณีตัวนั้นน่ารักดี
ใช้สีแดงเหมือนยูสกิเลย
ชักคอแห้งขึ้นมานิดๆแล้วฮะ เอาน้ำผลไม้เข้าในร้านได้หรือเปล่าคะ
ได้จ้ะ
คาซึกิคุงมาด้วยกันหน่อยได้มะ
เอ๊ะ อ้าวตู้กดน้ำ
มาทางนี้
เอ๊ะ เอ๊ะ เออ
ขอโทษที่กระทันหันไปหน่อยแต่ฉันอยากบอกความรู้สึกของฉันให้ได้น่ะ คือฉัน อยากให้คบกับฉันน่ะ
เออ ตอนนี้ฉันยังไม่อยากคิดเรื่องแบบนั้น ขอโทษที
เออ มีคนที่ชอบแล้วเหรอ
เปล่านะไม่ใช่อย่างนั้น
อย่าบอกนะว่าเพราะมีคุณยูสุกิอยู่อะไรแบบนั้นน่ะ
เอ๊ะ
ก็อยู่ด้วยกันมาตลอดเวลาเลยนี่จะโดนคนอื่นสงสัยมันก็ไม่แปลกเท่าไหร่หรอกนะใช่ไหม
พูดอะไรกันเนี่ยโดนสงสัยอะไร
ที่คนเขาลือกันว่าพี่น้องได้กันเองไงล่ะ
ฮะ
ทุกคนก็พูดกันแบบนั้นกันหมดเลยล่ะ
ทุกคนน่ะใครล่ะ ใครกับใครเป็นคนพูด บอกมาหน่อยสิ พูดเสียมารยาทแบบนั้น น่าสงสารยูสกิไม่ใช่เหรอ
เอ๊ะ
บอกมาสิว่าใคร คุณมัตสึโมโตะ หรือคุณเซนดะฉันจะไปอธิบายเอง รีบบอกมาแล้วๆเข้า
เธอน่ะเป็นคนอ่อนโยนแท้ๆ แต่พอเป็นเรื่องคุณยูสุกิท่าทีก็เปลี่ยนไปเลยนะ
พอได้แล้ว
ถ้าไม่ใช่เรื่องจริงๆแล้วก็แสดงหลักฐานให้ดูสิ
หลักฐานเหรอ
จูบฉันสิ
เอ๊ะ ทำไมต้องจูบเธอ
ถึงไม่ได้คบกัน แต่แค่จูบก็ทำได้ใช่ไหมล่ะ ถ้าทำไม่ได้ก็แปลว่าเธอชอบคุณยูสุกิ ใช่จริงๆสินะ
ตะกะเพี้ยนไปแล้ว
อย่าเพิ่งไปสิคาสกิคุง
ไม่เหมือนกับทุกๆครั้งเลย อัญเชิญคานอนผลลัพธ์คือ Banish Husk ออกไป ในร่างกายมันร้อนไปหมดแท้ๆแต่ส่วนใจกลางลึกๆลงไป กลับเย็นจนน่าตกใจ บางที ถ้า battle ชนะรอบนี้แล้วก็
ยูสกิ ถามอีกครั้งนะไม่สิ ขอถามเป็นครั้งสุดท้าย
คุณฮานายะ
ถ้าเธอสู้ชนะครั้งนี้จริงๆแล้วก็ ความปรารถนาในใจเธอจะกลายเป็นจริง เธอแน่ใจแล้วนะ
ตอนที่ฮิโตเอะกลายเป็นแบบนั้น ฉันต่อว่าคุณฮานาโยะไว้มากมาย แต่ว่า ต่อให้ฉันได้รู้ความจริงแต่แรกก็ตาม แต่ฉันคงเลือกเส้นทางต่อสู้ เพื่อเป็นเด็กสาวนิรันดร์ทำความปรารถนาตัวเองให้เป็นจริงอยู่ดี
ไปเลย อีโก้
ใช่ ถึงกลัวแต่ตัดสินใจไปแล้ว ฮิโตเอะน่าสงสารมากก็จริง แต่ว่า ถึงไม่ต้องเป็น Selector ความปรารถนาของฮิโตเอะยังมีสิทธิ์เป็นจริงได้ ส่วนความปรารถนาของฉัน ต่อให้โลกแตกสลายก็ไม่มีวันเป็นจริงได้ ต้องพึ่งการ battle ของ Selector อย่างเดียว
ยูสกิ พูดการโจมตีครั้งสุดท้าย และคำปฏิญาณสุดท้ายด้วยกัน เอาล่ะ พูดตามฉัน ฉันจะขอยอมรับ
ฉันจะขอยอมรับ
กฎเกณฑ์ทั้งหมดของผู้เลือก
กฎเกณฑ์ทั้งหมดของผู้เลือก และสุดท้าย
ณบัดนี้
ณบัดนี้
เด็กสาวนิรันดร์คนใหม่ได้ถือกำเนิดที่นี่แล้ว
เด็กสาวนิรันดร์คนใหม่ได้ถือกำเนิดขึ้นที่นี่แล้ว อดามาสเฟีย
อดามาเซีย
มาแล้วเหรอ
ถึงเวลาที่เด็กสาวนิรันดร์กำเนิดแล้ว
คุณฮานายโย
วันนี้อุตส่าห์เป็นวันหยุดทั้งที ไม่ออกไปเที่ยวไหนสักหน่อยเหรอจ๊ะ
ไม่แล้วค่ะ ใช้เวลาอยู่กับยายแบบนี้สบายใจกว่าเยอะเลย ถึงการ battle สนุกแค่ไหน เราก็ควรเลิกเข้าใกล้มันได้แล้ว แบบนั้นน่ะ
เราเลิกเป็นเพื่อนกันเถอะ
เอ้ารู้จัง
ขอโทษไม่มีอะไรแล้วค่ะ <laughs>
เออเหรอ
ควรเลิกเฉียดไปใกล้ได้แล้ว
ครับ
ทำไมนายถึงกลับเองไปก่อนเล่าเรื่องกาจางนะโกรธเป็นฟืนเป็นไฟเลย บอกว่าโดนนายทำตัวแย่ๆใส่ด้วยนะ
เออ
แล้วจะไปขอโทษเป็นเพื่อน รีบกลับ
ผู้หญิงนี่เลวร้ายจริงๆ ไม่เหมือนยูสกิสักนิด ยูสกิยิ้มแย้มอยู่เสมอ ไม่มีเบื้องหน้าเบื้องหลัง มีเรื่องทุกข์ใจอะไร ก็ชอบเก็บไว้คนเดียว
ที่คนเขาลือว่าพี่น้องได้กันเองนี่ล่ะ
เออ เราคิดอะไรอยู่เนี่ย ฉันกลับมาแล้ว อ๋อ ฮะ ยูสกิเป็นอะไรไป
แค่หน้ามืดนิดหน่อย ขอโทษนะ จะทำข้าวเย็นให้
เออไปนอนพักก่อนดีกว่านะ เดินไหวไหมเนี่ย
อืม ขอบคุณนะคาซึกิ
เอาเถอะนะ อ๋อ เธอใส่อะไรหรือเปล่า
เอ๊ะ
ของหอมหอมพวกน้ำหอมอะไรเงี้ย
ว่ากันว่าการที่คิดว่าคนอื่นกลิ่นหอม เพราะว่ายีนทั้งสองฝ่ายดึงดูดหากัน
เฮ้
มักจะได้กลิ่นหอมๆจากคนที่เป็นเนื้อคู่กันน่ะ
ฮะพูดอะไรของเธอน่ะ ฉันเคยได้ยินอยู่ แต่ไม่ใช่แบบนี้นะ ที่ดึงดูดหาน่ะ คือคนที่มียีนไม่เหมือนกัน
อาจไม่เหมือนก็ได้
ก็แฝดกันไม่ใช่เหรอ
ตรงที่ต่างกัน อาจจะแบ่งคนละครึ่งตอนเกิด แล้วกลับมาเป็นหนึ่งเดียวแบบนี้
แปลกไปนะ
ตรงไหนเหรอ
ทั้งยูสุกิ ทั้งทุกคน
มีเรื่องกับคนอื่นมาเหรอ มีอะไรก็เล่ามาได้นะ ฉันจะฟัง เพราะฉันน่ะ จะอยู่ข้างคาสกิเสมอ เป็นของคาสกิตลอดไป
ขอแม่เข้าไปได้ไหม
ฮิโตเอะข้าวเย็นล่ะ ข้าวกลางวันก็ไม่ได้กินนี่นา ต้องหาอะไรรองท้องบ้างนะลูก อ๋อใช่ ฮิโตเอะ แม่มีของมาฝากด้วยล่ะ อันนี้จ้ะ ฮิโตเอะเคยชอบไม่ใช่เหรอ พอดี WIXOSS โฆษณาว่ามี deck ใหม่ออกมาแล้ว แม่ก็เลยซื้อมานะจ๊ะ ถ้าสนใจก็ลองดูนะอ๋อซื้อเค้กมาด้วยนะลูก ถึงไม่หิวแต่พอกินของหวานไหวหรือเปล่า เดี๋ยวเอามาให้นะจ๊ะ
<gasps>
ยินดีที่ได้รู้จัก Selector
時計仕掛けの影にうなずいたら、終わりのドアが開き始まる闇。危うい答えそこに見え隠れる。今日の祈りは明日タブーになる。天と地を映す逆さまの迷路、回り出した歯車、人混みの中で耳を澄ましたら、魂を招くあの鈴の音響く空へ。無限の果てまでも進むしかない。自分で選んだ未来だから、届かないまっすぐも揺れるかげろう、いつか取り戻す笑顔の場所。
การ์ดเกมเหรอ
การ์ดมันทำไมเหรอ
ความปรารถนา
เธอไปเป่าประกาศบอกคนอื่นใช่ไหม
ขอบใจนะ คุณฮานโยะ
หรือว่าเธอนึกถึงเรื่องของฉันออกแล้วงั้นเหรอ ความจริงนั้นคือความไร้เมตตา